สวัสดีจ้า พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้สิพามาหมกหน่อไม้ใส่หมูเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะ เครื่องมันก็ใส่ไปเบิดแล้วจ้า ใส่ข้าวเบียร์ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส ใส่ปลาร้าค่ะพี่น้อง แนวอีสานเฮามักๆ ล่ะ ปลาร้า ใส่อันน้ำยานางพร้อม ไผบ่มักกะบ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง ไผมักกะใส่ก็ได้ ก็ดีคือกัน มาพี่น้อง มาหมกหน่อไม้นำกันบาดนี้ พี่น้องจ๋า หมกหน่อไม้ใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่งแล้วนัวๆ พอดีเลย แซ่บคัก พี่น้อง ใส่หมูหลายๆ พุ้น แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ โอ้ย เอาไว้ใส่บาตร นี่คัดหมก ไผเฮ็ดก็แซ่บเนาะพี่น้อง แต่มันแซ่บก็เฮ็ดแซ่บเบิดซุคนล่ะจ้า คนมักกิน พี่น้อง ดู จะไปนึ่งพี่น้อง พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องจ้า ได้ห้าหมกจ้า เดี๋ยวสิเอาไปนึ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ แต่แซ่บบ่ มาจ้าพี่น้อง กินนำกัน หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย สุกใหม่ๆ พี่น้อง มาจ้า